ศาลล้มละลายกลางมีคำสั่งในการยกเลิกการฟื้นฟูกิจการของการบินไทยนะครับโดยมีการวางแผนเตรียมกลับเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์อีกครั้งในเดือนสิงหาคมครับ นายปิยสวัสดิ์ อมรนันท์กรรมการและอดีตประธานคณะผู้บริหารแผนฟื้นฟูบมจ.การบินไทยบอกว่าได้ยื่นคำร้องขอยกเลิกการฟื้นฟูกิจการเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนซึ่งวันนี้ศาลล้มละลายกลางนัดพิจารณาคำร้องและมีคำสั่งให้ยกเลิกการฟื้นฟูกิจการของการบินไทยหลังบริษัทประสบความสำเร็จในการดำเนินการตามเงื่อนไขของแผนฟื้นฟูกิจการครบทั้ง สี่ ข้อคือ หนึ่ง การจดทะเบียนเพิ่มทุนจดทะเบียนของบริษัทเพื่อรองรับการปรับโครงสร้างทุน สอง การดำเนินการตามแผนฟื้นฟูโดยไม่เกิดเหตุผิดนัด สาม การมีกำไรก่อนหักดอกเบี้ยภาษีค่าเสื่อมราคาหลังหักค่าเช่าเครื่องบินตามงบเฉพาะกิจการย้อนหลัง สิบสอง เดือน มูลค่า สี่หมื่นสามร้อยแปด ล้านบาทตั้งแต่เดือนเมษายน หกเจ็ด ถึงมีนาคม หกแปด ซึ่งสูงกว่าที่กำหนดไว้ที่ สองหมื่น ล้านบาทอย่างมีนัยยะสำคัญและมีส่วนของผู้ถือหุ้นตามงบการเงินเฉพาะกิจของบริษัทเป็นบวกจากการปรับโครงสร้างทุน และ สี่ ที่ประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นอนุมัติแต่งตั้งคณะกรรมการใหม่ โดยหลังจากนี้การบินไทยจะขออนุญาตหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อนำหุ้นของการบินไทยกลับเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอีกครั้งคาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้ครับ